Barbell bench over row with under hand grip นะคะ ท่านี้จะเป็นท่าบริหารกล้ามหลังเหมือนกันนะคะ แต่จะแค่เปลี่ยน grip นะคะเป็น under hand grip แบบนี้นะคะ คือจับหงายมือนั่นเองนะคะ แล้วก็จับแคบลงนะคะ กลุ่มกล้ามเนื้อนะที่เราจะบริหารท่านี้ก็จะเป็นกล้ามหลัง กล้ามแขน กล้ามไหล่นะคะ ท่าที่ผิดก็จะเป็นแบบนี้เลย กระชากนะคะ นั่งลงนะคะ ไม่ดันสะโพกไปด้านหลังนะคะ หรือหลังแอนเงยคอเยอะเกินไปเนี่ยนั่งลงนะคะ หลังงอนะคะสำคัญเลยนะคะก็คือต้องดันสะโพกโดยที่เหมือนเราฝึกท่า deadlift นะคะ